สวัสดีแฟนๆที่ติดตามช่อง Koh NSD นะครับ วันนี้ก็อยากจะพูดถึงเรื่องของ แปด ทีมสุดท้าย โอกาสที่สาวไทยจะได้เข้า แปด ทีมสุดท้ายนี้มีมากน้อยแค่ไหน ก่อนอื่นเราไปสรุปการแข่งขันทั้งหมดที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ ซึ่งไทยของเราตอนนี้ชนะ สี่ แพ้ สาม และก็นัดที่ แปด ที่จะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์นี้ก็คือไทยพบกับ ยู เอส เอ และก็มีประเด็นหลากหลายมากเลยนะครับ ที่แฟนวอลเลย์บอลมองแล้วก็คาดเดากันอยู่ในตอนนี้ นั่นก็คือ หนึ่ง การเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายของไทยเรามีมากน้อยแค่ไหน สอง การแพ้ชนะมีผลต่อลำดับและคะแนนแรงกิ้งอันดับโลกมากน้อยต่างกันแค่ไหน และก็ สาม หากฟอร์มการเล่นของจีนและญี่ปุ่นเล่นได้แบบนี้ เรามีลุ้นไปโอลิมปิกไหมนี่ก็คือประเด็นที่หลายๆคนมองแล้วก็คาดเดาเอาไว้นะครับว่าทิศทางของสาวไทยของเราในอนาคตรวมถึง วี เอ็น แอล แปด ทีมสุดท้ายนี้จะเป็นอย่างไร จากตารางนี้นะครับเราจะเห็นว่าทีมไทยของเราอยู่อันดับที่ เจ็ด โปแลนด์อยู่อันดับที่ แปด ตุรกีอันดับที่ เก้า และก็แคนาดาอันดับที่ สิบ คู่สำคัญที่จะมีโอกาสเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายก็คือไทยกับโปแลนด์ ซึ่งตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นผลการแพ้ชนะนะครับ ก็ค่อนข้างจะใกล้เคียงกัน และก็อีกทีมหนึ่งนะครับที่อาจจะเป็นม้ามืดก็ได้นั่นก็คือแคนาดา ซึ่งผลแพ้ชนะก็ไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่ ขึ้นอยู่กับว่านัดที่เหลือนะครับ ทีมไหนจะมีโอกาสเอาชนะทีมอื่นๆได้มากน้อยกว่ากันแค่นั้นเองนะครับ ถึงจะเป็นหนึ่งในแปดที่จะเข้ารอบได้ เดี๋ยวเราจะไปลองติดตามกันดูนะครับว่าโอกาสของไทยและโปแลนด์ถือว่าเป็นทีมที่มีโอกาสมากสุดกว่าแคนาดานะครับ ที่จะเข้าไปยืนหนึ่งในแปดได้ จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าทีมที่เหลือที่ไทยและโปแลนด์จะต้องเจอเป็นทีมอะไรบ้าง และโอกาสที่จะเอาชนะได้มีมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเรามาดูในนัดที่เหลือกันของทั้งสองทีมนะครับสำหรับทีมสาวไทยของเรานะครับ ก็จะเหลือแข่งกับ ยู เอส เอ เกาหลีใต้นะครับ โดมินิกัน บราซิล แล้วก็อิตาลี ในทั้งหมดนะครับ ห้า นัดที่เหลือนี้ ไทยเราคาดว่าน่าจะมีโอกาสเอาชนะได้อยู่ สอง ทีม นั่นคือเกาหลีใต้และก็โดมินิกันนะครับ ส่วนทาง ยู เอส เอ บราซิล อิตาลี ก็มีโอกาสแพ้สูงนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราจะแพ้ในลักษณะ สามศูนย์ สามหนึ่ง สองสาม หรือยังไงก็มีโอกาสได้หมดนะครับ ก็ต้องรอติดตามกันว่าจะเป็นอย่างไร ตรงนี้นะครับจากทั้งหมดไทยเรามีโอกาสชนะได้แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากทีมที่เหลือก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าโอกาสนี้จะเป็นไปในทิศทางใดนะครับ ส่วนทางทีมโปแลนด์นะครับจะมีการแข่งขันอีก ห้า นัดเช่นกัน ก็เหลือเบลเยียม อิตาลี จีน โดมินิกัน และก็บัลแกเรียนะครับ ในทั้งหมดนี้เราวิเคราะห์ดูแล้วนะครับ โปแลนด์มีโอกาสชนะได้ถึง สาม ทีม ส่วนอิตาลีกับโปกับทางจีนนะครับ ก็ต้องมารอวัดกันว่าผลแพ้ชนะจะออกมาเป็นรูปแบบไหนนะครับ แต่ก็คาดเดาว่าโปแลนด์น่าจะแพ้อิตาลี แล้วก็น่าจะแพ้ทางจีนด้วยนะครับ ถ้าเรามาเทียบนะครับผลการแข่งขัน ห้า นัดที่เหลือนะครับ ไทยเราก็น่าจะได้ สอง ทีม ส่วนทางโปแลนด์ก็น่าจะมีโอกาสชนะได้ สาม ทีม เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ ไทยเราเสียเปรียบโปแลนด์อยู่นะครับ เพียงแต่ว่าต้องรอดูสถานการณ์จริงนะครับ ว่าไทยจะพลิกมาชนะได้ถึง สาม ทีมหรือไม่ หากเป็นแบบนั้นนะครับ ไทยเราก็มีโอกาสเท่ากันกับโปแลนด์เลยนะครับ แล้วก็รอดูว่า สาม ทีมที่เราคาดเดานี้โปแลนด์จะพลาดไหมก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็อยากฝากแฟนวอลเลย์บอลนะครับ รอติดตามแล้วก็รอเชียร์แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อย่างที่นักกีฬาได้ออกมาพูดนะครับว่าเราไม่ทราบแน่ชัดหรอกว่าจะแพ้หรือชนะเป็นแค่ลูกกลมๆนะครับ เราก็ยังเชื่อมั่นน้องว่าน้องทั้งหมดจะมีความมุ่งมั่นแล้วก็ทำมันให้ได้นะครับ และที่สำคัญนัดที่สามก็น่าจะมาเกือบสมบูรณ์เกือบทั้งทีมแล้วนะครับ ก็ต้องรอดูว่าตรงนี้จะมีโอกาสสำคัญในการที่จะคว้าชัยมากกว่า สอง เกมหรือไม่ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ข้อเสียเปรียบของไทยเราก็เรื่องสภาพร่างกาย รวมถึงผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บก่อนหน้านั้นนะครับ หากความสมบูรณ์และองค์ประกอบครบก็มีโอกาสตั้งแต่รอบที่แข่งกับเบลเยียมรวมถึงโปแลนด์ด้วย อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับโอกาสและก็สถานการณ์ตอนนั้น เชื่อว่าที่เหลือทีมไทยหรือว่าแฟนวอลเลย์บอลไทยก็น่าจะเชียร์น้องอย่างมีความสุข และก็เทใจส่งกำลังใจให้กับนักกีฬาแบบนี้อยู่แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครมีความคิดเห็นอย่างไร อยากจะคอมเมนต์ให้กำลังใจนักกีฬาอย่างไร เพื่อร่วมลุ้นเข้า แปด ทีมสุดท้าย ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจที่สำคัญและก็ดีที่สุดสำหรับนักกีฬาไทยของเรา อย่าลืมติดตามนะครับ วันอาทิตย์นี้เวลาบ่ายสอง เจอกับทาง ยู เอส เอ ก็เชื่อว่าน่าจะได้สักแต้มหรือเอาชนะ ถ้าไม่แพ้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ